I wish I could've met you.
ตรงนี้น่ารักมาก ไปทะเลไหม คือไปเลยอะ ของมันต้องมีปะ <laughs> ใช่ อันนี้กลิ่นยางโรสนะทุกคนหอมมาก เนี่ย Camera is first
Romeo, where art thou, Romeo? Romeo, I want my Romeo, Romeo. Yeah, I want something.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็ vlog นี้นะคะ จะพาไปคาเฟ่ที่ดูแบบฝรั่งเศส แล้วก็ดูแบบเกาหลี แล้วก็มีไฟอีเวนต์นิดหน่อย เหตุเกิดจากความอยากไปเที่ยวต่างประเทศขั้นสุด แต่ว่าเวลามันไม่เอื้ออำนวยนะ เพราะว่าก็ใกล้งานแต่งเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ แล้วก็เราทนไม่ไหว ก็เลยรีบเคลียร์งานปั่นปั่นปั่นงาน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่หนึ่ง ซึ่งเป็นคาเฟ่ใหม่ ดีมาก เดี๋ยวไปแต่งหน้าแต่งตัวก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะ เพราะเดี๋ยวมันไม่ทันเวลา เจอกัน แต่งหน้าแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะ ก็เตรียม blazer กับหมวกไปด้วย ก็คือเราจะไปแบบทำคอนเทนต์แบบต่างประเทศสุดอะไรสุดฝรั่งเศสสุดนะ ก่อนไปนะ จะขอเล่าให้ฟังแบบรวดเร็วสั้นๆนะคะ คือร้านที่บี่บี๊จะไปชื่อร้าน Paris Mei นะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวขึ้น INSTAGRAM ของร้านไว้ให้ข้างๆแล้วกัน แล้วก็เป็นการต้องจองโต๊ะ เพราะว่าทั้งร้านเขามีแค่สองโต๊ะนะทุกคน ก็คือทักไปจองโต๊ะในไลน์ก่อน แล้วก็วางมัดจำห้าร้อยบาทนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีเมนูอะไรบ้าง เพราะเราแอบเล็งไว้ในใจแล้วว่า อันไหนสวย อันไหนปัง ก็คือเอาอันนั้นมาถ่ายรูปนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยอ่ะ ลงแก๊ปละ ซอยนี้ใครจะมาไม่ต้องเอารถมานะ มันไม่มีที่จอดแบบจริงๆ ไม่ล้อเล่น แล้วก็ไปรับผู้ร่วมชะตากรรมมาหนึ่ง ไปเดี๋ยวเดินเข้าไปที่ร้านกัน เดี๋ยวจะให้ดูว่าแบบ งงมาก คือร้านเอียงวะ งง งงไปหมด กูปารีสยังไง งงก่อน อ่ะ ความเป็นจริง ปึ้ง เข้าทางไหนก่อน อันไหนอ่ะ which one อันนี้หรืออันนี้ อันนี้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็เสร็จจากคาเฟ่ Paris Mei แล้ว ควรมาไหม
ควรมากแบบน่ารักมาก
ทุกคนค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ Zara M Quartier วันนี้เราก็จะมาจัดขาสั้นที่ใส่อยู่สีขาวมันดีมาก ก็เลยมาตัดสีอื่นเพิ่ม นี่รุ่นนี้ ปีนี้นะคะ สีเขียวมามาก แต่ว่าน้องเขาอยู่สีขาว สวยอยู่ ตัวนี้ใส่แล้วผอมแน่ๆ แต่ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ พันห้าปะชลาสพักก่อน ตัวนี้ดีมาก texture ดีมาก ราคาก็ดีมากเช่นเดียวกันกลัวแล้วแม่ ตัวนี้น่ารักมาก
จริงแต่ละผอมแบบสวยอ่ะ จริง
ไปทะเลไหม
คือไปเลยอ่ะ
เห็นเดรสปุ๊บไปทะเล อันนี้นะคะ เหมือนใส่ผักกาดขาว
ไม่มันไม่แค่ไม่เหมาะกับเรา
อ๋อ นี่น่ารักมากทุกคน ให้ดูผ้า เออ
เขียวนี้ไหม
อยากแต่งตัวเป็น เอ็ม แอนด์ เอ็ม เหรอ <laughs> หลายสีเลย
มีหลายสีเลย
เอา เอ็ม แอนด์ เอ็ม ไหมครับ เดี๋ยวจะใส่ไปเสิร์ฟ เฮ้ย คนนี้น่ารัก คนนี้แบบ summer เฮ้ยผ้าบางด้วย แบบไม่ไม่ตับแหกอ่ะ เออ M หรือ S ดี
เอ็มไหม
ไปค่ะ จัด M ไปหนึ่ง เนี่ยทุกคนถ้าไปทะเลเราไม่อยากแบบเปลืองตังค์ใช่ปะ ก็ซื้อแบบสีๆแบบนี้ไป เพราะมันสองร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็ใส่เชิ้ต oversize ทับ ก็คือ
สวยเลย
สวยเลย ไม่ต้องไปซื้อตัวแพงๆเด้อ ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ของมันต้องมีปะ <laughs> ใช่ นี่สิ่งที่จะลอง อ่ะ โดนไปค่ะ ใส่เลยค่ะ <laughs> ขนมาจากบ้านก็ได้ถูก เสียตังค์หน้าของคนเสียตังค์
Romeo, where art thou, Romeo? Romeo, I want my Romeo, Romeo. Yeah, I want something classic, but all these boys are tragic. Romeo, Romeo.
อยากดมด้วยอ่ะ
มาดิมาดิ อันนี้ผู้ใหญ่ดีอ่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมใช่
ต้องตัดกลิ่นดมจนปวดหัว
ไม่เหมาะกับห้องน้ำ
น้องคนนี้นะคะ คอมแพร์กับ ฉีดด้วยกันแล้วหอมมากทุกคน เดี๋ยวขอไปตัดสินใจก่อน อันนี้กลิ่นยางโรสนะทุกคนหอมมาก แต่จมูกอะ จมูกยังไหวไหม ใช่ ช็อปใหม่กุชชี่ค่ะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินมากินข้าว
ไปค่ะ
ในโซนที่ดูญี่ปุ่นญี่ปุ่น
แต่อยู่ไทย
นี่ แต่อยู่ไทยนะจ๊ะ ไปเลย เอ้าชน อาหาร เนี่ย camera is first
กินเลยกินเลยกินเลย
camera is first
มันเก่งๆค่ะแบบนี้ก็เสร็จแล้ว
นี่นะคะ กิมจิ ผัดเส้นอะไรไม่รู้อะ ราเมงเหรอ
เส้นสีเหลือง
เออ มันมันไม่ใช่อูด้งอะ
มาคือละ
ราเมง แล้วก็
เหมือนแบบผัดหมี่ซั่วมันเหมือนปะ
เอาเป็นหมี่ซั่วไปแล้วหนึ่ง
ไม่ซั่ว เหลืองเหลือง
แล้วก็อันนี้เต้าหู้ที่ดีมากกินทุกครั้ง ขอไปกินก่อน
ไม่เดี๋ยววันนี้กลับไปดูเพลงพี่ต่อดูไม่จบ แค่นี้เท่านั้นเอง
อ๋อ เอามองไม่เห็นอ่ะอ่ะทุกคนจะดูได้ยังไง นี่นะคะ เต้าหู้เต้าหู้ อืม อืม กินเร็วกินเร็ว Good morning ของวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ วันนี้บี่บีจะมีไปถ่ายงานที่ Coffee Club แล้วก็ต่อด้วยงาน Dior ตอนบ่าย ไปลุยแต่งหน้า ตอนนี้ก็แต่งหน้าด่วนๆแบบ แปด นาทีนะคะ <laughs> หัวกระเจิงเลย เดี๋ยวเราต้องไปเอาของที่นิติ แล้วก็เดี๋ยวต้องรีบออกแล้วเพราะเดี๋ยวสายเจอกันที่ Coffee Club ฮัลโหล ตอนนี้เสร็จจาก Coffee Club แล้ว แล้วเราก็กำลังจะขับรถไปที่คาเฟ่ที่แบบอยู่ดีๆก็ไป เพราะเวลามันเหลือก่อนที่จะไปงาน Dior นะ ก็คือคาเฟ่ Temper ก็คือ vlog นี้กลายเป็น cafe hop แบบงง เดี๋ยวเจอที่นู่นนะจ๊ะ บ๊ายบาย ภารกิจเปลี่ยนชุดค่ะ เนี่ยอะเป็นแผงเลยแม่ เปลี่ยนชุดแล้วจ้า
Feels like we're only meant to be. All of my life, where have you been? 'Cause you're the only thing I need. The only thing I need. The only thing I
จอดรถเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังวิ่ง ไปที่งาน ตอนนี้ก็ถึงงาน Dior แล้ว แล้วก็มี <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
Shining, shining like a diamond. I see, I see people watching. Perfect. I would
ค่ะ มีตัวไหนบ้างนะคะ
ครับจะมีเป็น สาม ตัวครับตัวแรกจะเป็น
ค่ะ
Lady Bite ครับ จะเป็น top ด้วยโซดาครับ ด้านล่าง base ด้านล่างจะเป็นลิ้นจี่ครับผม ส่วนตัวที่ สอง เป็น Fusion Tea ครับ Fusion Tea นี่จะเป็นชาแดง
Bless me, I'm sicker than your average. So contagious. Yeah, yeah, yeah. Nothing else, no contest.
วันนี้นะคะ มางาน Dior ก็เจอ Beauty Blogger ชื่อดังท่านหนึ่ง ชื่อว่า
อ๋อค่ะเนี่ยเลยดังเพราะว่าตะโกน
เออ
แกได้เจอกันสักที
เย้
But I confess, when it comes down to it, I just think I
แนวนอนไหมนะ
do it better. I look so good, I think I wanna kiss myself. I look so good, I don't need anybody else. It feels so good when I just do it by myself. I look so good, I think I wanna kiss myself. I look so good, I don't need anybody else. It feels so good when I just do it by myself.
ทุกคนตอนนี้ก็เสร็จจากงาน Dior แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อฟิล์มแล้วก็กลับบ้านละ บ๊ายบาย ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วย
Where are you now, Romeo? Romeo,
สอยมาแล้วจ้า สองตัวโป๊เลย
Romeo. Yeah, I want something classic, but all these boys are tragic. Romeo.